วิธีอธิษฐาน อธิษฐานนี้มีความหมายว่าตั้งใจมั่นแน่วแน่ คือมีธรรมที่จะต้องตั้งมั่นและแน่วแน่ ในอธิษฐานนั้นมี4ประการด้วยกันคือปัญญา สัจจะ จาคะ และอุปสมะ แต่เมื่อที่จะทำอธิษฐานธรรมนั้นให้เกิดมีขึ้นจริงนั้นก็ต้องมีวิธี วิธีอันดับแรกซึ่งก็คือปัญญานับปมัชเชยะ คือไม่ประมาทเลินเล่อไม่ละเลยในการใช้ปัญญา แต่เมื่อใช้ปัญญานี้ต้องมีความรู้ศึกษามาก่อน ศึกษาให้รู้ให้เข้าใจในเรื่องความจริงแบบสมมุติหรือว่าความจริงแบบปรมัตถ์เมื่อศึกษาจนรู้จนเข้าใจโดยการที่สดับรับฟังแล้วพิจารณาอย่างแยบคายจนเข้าใจกระบวนการของความเป็นเหตุเป็นผลได้อย่างแท้จริงแล้วเข้าใจในสัจจะเมื่อเข้าใจในสัจจะก็ต้องรักษาสัจจะนั้นไว้ธรรมดาสัจจะไม่ว่าจะเป็นความจริงแบบโลกโลกคือสมมุติหรือว่าปรมัตถ์ก็ล้วนแต่มีความสำคัญที่เราจะต้องเข้าใจเพราะเราจะต้องอยู่กับสิ่งเหล่านี้ซึ่งเป็นสมมุติบัญญัติซึ่งเราก็ยอมรับว่ามันจริงอยู่จริงแบบสมมุติบัญญัติส่วนเรื่องจริงปรมัตถ์คือจริงแท้เป็นสัจธรรมนี้เราก็ต้องศึกษาให้รู้ให้เข้าใจเมื่อมีความรู้แล้วเรารักษาความรู้นั้นคือความจริงที่เราเข้าใจแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติจึงต้องตามรักษาสัจจะคือความจริงนี้ไว้เพื่อประกอบกับการประพฤติปฏิบัติตนจะได้ไม่คลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงดังนั้นการตามอนุรักษ์ความจริงหรือสัจจังอนุรักษ์เขยานี้จึงมีความสำคัญต่อผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมและในลำดับต่อไปเมื่อเรารู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงจริงสมมุติหรือจริงปรมัตถ์แล้วเราก็สามารถจัดการเรื่องราวต่างๆซึ่งเกี่ยวข้องกับตัวเราโดยตรงหรือกับบุคคลอื่นโดยเฉพาะตนแล้วเมื่อมีความรู้ความเข้าใจในสัจจะดังที่กล่าวมาซึ่งเป็นสัจจะความจริงทั้งเป็นสัจจะที่เป็นสมมุติบัญญัติและเป็นปรมัตถ์ก็ย่อมจะจัดการเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตนสิ่งที่ตนได้ประสบก็ตามทีจัดการเรื่องเหล่านั้นได้อย่างดีเพราะเรามีความรู้แล้วรู้ในความเป็นจริงว่าอะไรเป็นเรื่องที่ไม่เป็นสาระไม่เป็นประโยชน์เราก็พยายามที่จะละหรือว่าขจัดออกไปบ้างเสียสละออกไปบ้างในบางเรื่องที่เป็นความยึดแล้วทำให้ไม่เกิดประโยชน์ทำให้เกิดทุกข์เกิดโทษในการที่จะไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราก็พยายามที่จะจาคะไปดังนั้นการที่จะ ธรรมในส่วนนี้ซึ่งตรงกับภาษาบาลีว่าจาคังอนุบรูเหยะคือเพิ่มพูนจาคะไม่ว่าจะเป็นส่วนของวัตถุสิ่งของหรือลักษณะที่เป็นนามธรรมทั้งอามิสที่เป็นวัตถุสิ่งของที่ต้องเสียสละเพื่อให้เกิดประโยชน์ในภายนอกคือสงเคราะห์ผู้คนสังคมหรือว่าขจัดความตนีในตนซึ่งเป็นเรื่องนามธรรมที่ควรสละหรือจาคะออกไปบ้างนั่นเองและอันสุดท้ายเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเพราะว่าเป็นการทำให้จิตใจนั้นสงบระงับจากกิเลสการที่จะทำให้จิตสงบลงได้ต้องอาศัยทั้งปัญญา รู้ความจริงคือสัจจะแล้วเพิ่มพูนจาคะสละสิ่งที่เป็นความเศร้าหมองในใจออกไปจึงจะได้สิ่งที่เป็นความสงบจึงต้องมีการศึกษาคือประพฤติปฏิบัตินั่นเองในคำว่าสันติงสิกเขยยะคือศึกษาสันติสันตินั้นแปลว่าภาวะของจิตใจที่สงบจากบาปอกุศลการศึกษาที่จะทำให้เกิดศีลสมาธิปัญญาก็ต้องไม่ประมาทในปัญญาตามรักษาสัจจะเพิ่มพูนจาคะลักษณะอย่างนี้จึงเป็นการศึกษาสันติคือธรรมที่ทำให้จิตสงบระงับจากบาปนั่นเองลักษณะที่ได้กล่าวมาซึ่งเป็นวิธีในการที่จะทำอธิษฐานธรรมนั้นให้เกิดมีได้ทำให้เกิดผลในการที่จะทำให้เรานั้นมีจิตใจที่ดีงามผ่องใสบริสุทธิ์สะอาดดีมีพลังที่จะทำในสิ่งที่เหมาะสมเหล่านี้จนประสบความสำเร็จได้ดังนั้นวิธีอธิษฐานจึงต้องมีธรรม4ประการนี้พร้อมทั้งทำตามวิธีที่จะทำให้เกิดอธิษฐานธรรมนี้เกิดขึ้นได้นั่นเอง